อ้าวสวัสดีครับผมทุกคน วันนี้เรามาคึกคัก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 หน่อยออกนอกจักรวาล BSC ไปหน่อย ออกมายัง chain WAX หรือ WAX <laughs> เรียกอะไร เรียกว่า WAX หรือ WAX นะวันนี้เราออกมาจาก MetaMask นิดนึงนะครับผม หลังจากเรายุ่งอยู่กับ MetaMask ไปนาน แต่หารู้ไหมว่าจักรวาลอีกจักรวาลหนึ่งเป็นจักรวาลคู่ขนานของนี้ ซึ่งดังมาก่อน แล้วก็เป็นเกมที่ผู้เล่นมีอิสรภาพใช้ได้อยู่นะครับผม แล้วก็จะมีคนทำเกี่ยวกับรีวิวน้อยอ่ะเราขอสมัครอาสามาทำรีวิวใน chain นี้บ้างดีกว่านะครับผม เพราะว่าในตัวของนี่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็คือเป็น Discord นะครับของบ้านต้นน้ำ จี จี แล้วก็เรามีกูรูกูรู้กูไม่รู้นี่แหละนะครับ อยู่ในบ้านของเรา สองสาม คน ขอบอกชื่อเสียงเรียงนามก็หนึ่งเลยก็คือพี่ชาย พี่ชายคือคุณชาย คุณชายคือเจ้าชาย <laughs> สักอย่างหนึ่งคุณชายพี่ชายนะครับ เป็นเพื่อนผมตอนตั้งแต่มสามอะนะ เราเรียนมาด้วยกันหรือเปล่า <laughs> เรียนโรงเรียนเดียวกัน แต่คล้ายๆว่าคาดหน้าคาดตากันเพราะโรงเรียนเก่าเรามีกันหลายห้องนะครับ จนมารู้จักกันอีกทีก็ตอนที่เล่นเกมนี้ด้วยกันแล้วมาทักทายกันนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งคือพี่วิทย์นะครับ เป็นกูรูอีกคนหนึ่งของบ้านต้นน้ำนะ ซึ่งเขาเชี่ยวชาญจะพูดว่าเชี่ยวชาญก็ได้อ่าแต่บางทีเขาก็กูไม่รู้ก็กูรู้กูไม่รู้ก็ได้นะ อันนี้ก็บางทีก็ไม่รู้ก็อย่าว่ากันถามสอบถามกันได้ อยู่ในบ้านของเรานะครับผม ซึ่งสองคนนี้รู้สึกว่าจะเชี่ยวชาญ chain WAX เป็นพิเศษ วันก่อนก็มีอะไรขำๆมาเกี่ยวกับกิจกรรมเยอะ มีข่าวสารข่าวคราวมาบอกเข้ามากดซื้อของมาสุ่มกล่องเล่นๆกันฮากันไปนะกลุ่มบ้านเรานะ ก็เนี่ยสองคนนี้แหละตัวฮาของบ้านช่วงนี้นะครับผม ส่วน chain WAX นะครับเป็น chain ที่อยู่ในเกมถ้าใครที่เข้ามาไอตัวของ NFT ก่อนนะรู้จะรู้จักเกมหนึ่งชื่อว่าเกม Alien World Alien World เป็นเกมที่อยู่ใน chain นี้แล้วก็ดังมากแล้วก็ทำ Market Cap ในตัวของ NFT เยอะสุดๆอยู่ก่อนหน้านี้นะครับ ตอนนี้เป็นไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่เนื่องจากเกมพอมันนานไปนานไปนะครับ มันก็เกิดการเฟ้อปกติแล้วก็เปลี่ยนเกมกันไปเรียบร้อย แล้วก็มีหลายเกม ซึ่งตอนนี้ถ้าใครไม่รู้จักเกมนี้ใน chain WAX ถือว่าพลาด เอ้ย ถือว่าพลาด นี่เล่นมุกเองตบเองนะครับ เกมอะไรให้พวกเราไปสมัครการใช้งาน chain WAX chain WAX อันนี้ก่อนก็ได้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเรียกอะไรกันเลย <laughs> อยากเรียกกลางๆ chain WAX chain WAX นะครับก็แต่ผมมีอยู่แหละ ผมมีอยู่ตั้งห้าเหรียญ เหรียญ WAX ตอนนี้กี่บาท ราคาก็ดีขึ้นนะ มาดูราคา WAX กันก่อน WAX หรือ WAX นะ ใครพูดถูกมาพูดให้ผมฟังหน่อยนะครับ ดับเบิลยู เอ เอ็กซ์ นะ ดับเบิลยู เอ เอ็กซ์ พี นะครับ เนี่ย ตัวนี้แหละ WAX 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 ตอนนี้ราคาอยู่ที่ แปดจุดแปดหนึ่ง บาทนะครับ แล้วก็มันก็ขึ้นมาขึ้นมาเรื่อยๆนะ แล้วมันก็ตกมาเรื่อยๆนี่ฮะ จาก สิบสอง เกือบ สิบสอง บาทอยู่ แล้วก็ตกแล้วก็ขึ้น นี่เป็นขาขึ้นรอบใหม่หรือเปล่า ย้ำก่อนว่าคลิปนี้ไม่ใช่เป็นคลิปแนะนำการลงทุน เป็นเพียงคลิปสอนที่จะให้เราดูว่าโลกคู่ขนานของ BSC มีอีกคู่โลกหนึ่งก็คือโลกของ WAX แบบรัวๆกาแฟสองแก้วรู้สึกจะดีดนิดๆนะครับอ่ะนี่เมื่อกี้ตัดคลิปนี้เสร็จแล้วต่อไปมานี่กลับมาตรงนี้ก็กดเข้าไปนะใครที่ไม่รู้ว่าเว็บมันอยู่ไหนก็เข้ามาทางนี้นะครับแล้วกดตรงนี้ลิงก์ไปตรงนี้ก็ได้กด control สักหน่อยนะกด control แช่ไว้คลิกนะครับ มันก็จะเปิดมาอีกแท็บหนึ่งแบบนี้ อ่า แล้วมันเข้าไหนต่อวะทีนี้เฮ้ย ด้วยความที่ชอบเข้าทางลัดนะครับ ลองเข้ามั่วๆดูซิ about WAX นี่เหรอนี่เหรอใช่ไหมเนี่ยผมเข้าผิดใช่ไหม <laughs> ผมไม่สันทัดเรื่อง WAX เรื่อง WAX เลยจริงๆเอ้าถูกต้องก็เข้าแบบผมก็ได้นะครับทีนี้มาดูกัน NFT แล้วคุณจะรู้ว่าโอ้โหมันเยอะอะไรขนาดนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งใครที่เข้ามาก็ต้องบอกก่อนว่าเลข WAX มันไม่เหมือนเพื่อนมันแปลกเพื่อนมันใช้เลขแค่นี้นี่กระเป๋าของเราแค่นี้ ส่งไป search หาดูของใครก็ได้ในโลกจักรวาล WAX นะครับคุณรู้จักเลขนี้คุณไปดู item ของเขาได้หมดนะครับอย่างที่คุณดูของผมตอนนี้แหละเนี่ย <laughs> มีแค่นี้เป็นคนบ้านจนคนหนึ่งแต่เรารู้สึกเราภูมิใจที่เรามีด็อกเตอร์เหมนะครับผมหมอเหมของเราเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าหมอเหมมันเป็นยังไงเออเพราะไม่รู้ตัวอื่นรู้ตัวเดียวแต่ถ้ามาถามกูรู้ของบ้านต้นน้ำจีจีก็จะรู้จักหลายตัวบางทีคุณอาจจะหลวมตัวดึงตังในกระเป๋าคุณมาซื้อ item ก็ได้เพราะมัน moon the มา the อะไรเยอะแยะ the พลูโตไปแล้วมั้งนะครับแต่ถ้าไปไกลก็อย่าอย่าไปตามไปนะอาจจะอาจจะคล้ายๆเป็นปลายสายก็แล้วก็ได้ต้องพิจารณาก่อนทุกคนต้องศึกษาก่อนจะลงทุนย้ำเลยนะอย่าให้ใครมาชักชวนเพื่อให้คุณลงทุนแล้วเอาเงินของคุณเข้าไปลงทุนเองได้ให้คุณตัดสินใจเองทั้งสิ้นนะครับต้องศึกษาก่อนทั้งสิ้นนะอย่าลืมย้ำทุกครั้งย้ำทุกคลิปนะครับอันนี้กดเข้าไปตรงนี้ก็มันจะเป็น Atomic นะครับ Atomic เนี่ยเป็น Market ของ Chain WAX นะครับที่เราจะซื้อขายกันแล้วก็ มันจะเรียงอันดับไว้เลยว่าอันไหนที่อยู่ในอันดับหนึ่งของ Market ของเขาตอนนี้ก็คือเห็นไหมเห็นหรือเปล่า เห็นไหมทุกคน Farmer World เราไปพรื้กันเราไปว้าวว้าวกันในตัวของ วานาก้าแต่ chain นี้เขาว้าวกันก่อนแล้วใน Farmer World นะครับเป็นเกมฟาร์มเหมือนกันเป็นเกมฟาร์มที่มันเป็นยังไงวะ <laughs> ผมยังนึกภาพไม่ออกแต่ราคามันไปไกลมากอยากรู้ว่าไกลขนาดไหนมาเข้าที่แฟนโอ้พี่มองผู้หญิงที่ไหนเป็นแบบแรกอะผมมองนิสัยอยู่แล้วนะครับอันนี้อันนี้อันนี้ใส่ผมปกติอ่ะผมเข้าไปที่ Farmer World เขียนไงว่า Farmer World นี่อ่านี่ครับ Farmer World นะครับนี่นี่คือพี่ชายนะครับพี่ชายนี่เป็นคนที่มีเครดิตดีมากในตัวของ Farmer World เพราะเขาบอกว่าเขาก็เล่ามานะว่าทำไมผมถามว่าเฮ้ยทำไมใช่ทำไมคุณมีเครดิตดีจังเลยขายอะไรก็มีคนกดบวกบวกบวกให้ก็บอกว่าอ๋อส่วนใหญ่คนที่มาจาก WAX เนี่ยเขาก็จะคล้ายๆว่ามาจาก Alien World รู้จักกันก่อนในในตลาดพวกนู้นแล้วเพราะ Alien World นี่เป็นตลาดใหญ่อย่าลืมว่าเขามีเขามี coin market cap เขามี market cap ของเขาอยู่เยอะดังนั้นตาการตลาดไอ้นี่ตลาด NFT ของเขาเนี่ยใจมากนะครับแต่การขาย item ของเขามันมันขายในตลาดกลางอ่ะเขาจะเก็บ เก้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น เมื่อซื้อขายบ่อยๆเนี่ยเขาจะไม่เขาจะไม่ไปขายกันในนั้นนะเขาก็จะกลัว เก้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะโดนตัดไปอย่างเงี้ยเขาก็เลยมาเปิดกันในนี้นะครับทีนี้ใครที่เป็นพ่อค้าเก่าๆแก่ๆทำเครดิตดีๆลูกค้าจะซื้อเพราะอย่าลืมว่าโจรเยอะนะครับผมโจรเยอะจริงๆนะครับโจรมันไปทุกที่ทุกวงการบางทียังไม่รู้หรอกราคาเท่าไหร่มันตั้งเวอร์ไว้แล้วพวกโจรเนี่ยนะครับอ่ะแต่นี่ไม่เวอร์นี่คือราคาจริงที่ผมทราบดูรู้ป่ะนี่อะไร <laughs> นี่คือขวานนี่คือขวานที่เป็นลักษณะของ เหล็กนะครับอันละหกหมื่น พระเจ้าน่าจะเลี่ยมทองได้นะเนี่ยเห็นไหมครับ ส่วนขวานในตัวขวานที่เป็นหินอ่ะอันละหมื่นสามหมื่นสี่นี่คือราคาจริงๆตอนนี้ เขาไปเดือนไหนกันแล้วนี่เท่ากับเนี่ยจริงๆมันเท่ากับตัวของกล่องที่วานาก้าที่เราเปิดเปิดกันเลยใช่ไหมหกเจ็ดหมื่นใช่ไหมเห็นไหมเนี่ยแต่เนี่ยเป็นไอเทมชิ้นหนึ่งนะครับนี่อันนี้ก็หมื่นสามนี่ราคาจริงๆนะครับนี่เขาเป็นใครคนนี้ขออนุญาตเปิดหน้าเปิดตาในกลุ่มนิดนึงเผื่อชักชวนให้ใครเข้ามาดูเข้ามาดูก่อนอย่าเพิ่งซื้อนะครับเข้ามาดูเราอาจจะไปเล่นตัวอื่นหรือคิดว่าตกรถตกลาแล้วอาจจะไปศึกษาตัวอื่นก็ได้แต่มาดูกันก่อนว่าตลาดเขาเป็นยังไงนะครับเข้ามาเหมือนคุณอยากจะทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับคุณต้องเข้าไปเดินในตลาดนะครับคุณไปซื้อเลยเนี่ยก็อาจจะเจอของแพงของอะไรคุณอยากจะซื้อของกินก็เดินดูในตลาดก่อนคุณอยากทำธุรกิจต่างๆก็ไปดูในตลาดก่อนอะไรขายดีขายไม่ดีถูกไหมอ่านี่ก็เป็นเหมือนกันถ้าใครอยากจะมา chain WAX ก็ต้องเข้ามาดูตลาดเขานะครับว่าเป็นยังไงนี่เหมือนผมตอนนี้ผมก็มาพาคุณมาทัศนศึกษา chain WAX นะครับโลกคู่ขนานของ BSC นี่เห็นไหม แล้วก็เขาก็ทำการเปิดแพ็คกันเมื่อวานมั้งการเปิดแพ็คของเขาเนี่ยง่ายๆเลยเขาตอนนี้เขาเชิญเชิญชวนลูกค้าใหม่เข้ามานะ คล้ายๆว่าพวกเราเนี่ยไปซื้อไอเทม NFT หนึ่งชิ้น เมื่อคุณมีไอเทม NFT หนึ่งชิ้นคุณก็มีโอกาสมาเปิดแพ็คพวกนี้ครับซื้อแพ็คแต่อย่าลืมว่าใครเร็วใครได้ first come first serve ตลอดทุกอย่างใน chain WAX ยกเว้นเป็นระบบ วี ไอ พี เข้ามานะครับเขาจะมีการซื้อไอเทมทุกชิ้นเพื่อจะเป็น วี ไอ พี เหมือนผมที่ผมมีไอตัวของเมื่อกี้ผมอยู่ไหนแล้วนะ <laughs> กดตรงนี้นะ เนี่ยเหมือนผมเนี่ยผมมองว่าผมคงจะยังไม่เข้าหรือว่าถ้ายังไงผมยังไม่ศึกษาเรื่องของ Farmer World ผมก็จะมาดูของดรเหมผมก็เลยซื้อ whitelist ไอตัวนี้เก็บไว้ก่อนแล้วแล้วผมมาลองสุ่มดูดวงผมผมมาจับยามสามตาว่าดวงผมนี่เป็นยังไงว่า อืมผมเปิดอันนี้ก่อนเพื่อที่จะไปเปิดของวานาก้า กลายเป็น ผมเกลือตลอด <laughs> แต่ผมยังโชคดีตรงที่ผมได้ตัวของต้นไม้นะต้นไม้เนี่ยผมได้นี่เลยดูดู เฮ้ยขอโทษ ขอโชว์แป๊บอยากจะขิงไม่ขิงไม่ได้นี่ขอบม่วงยังไงยังไงเป็นไงนี่นอกเรื่องมาขิงนิดนึงไม่ขิงไม่ได้นานๆจะโชคดีสักทีอ้าวกดกดรับตังค์ก่อนอ่า นี่ฮะเป็น epic นะครับเป็นเอ้ยไม่ใช่เป็นเป็นอะไรเขาเรียกว่า เป็นอะไรนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออนี่เออ mythic เป็น mythic นะครับอ่ะต่อนอกเรื่องไปแล้วเมื่อกี้ก็คือว่าอย่างน้อยก็จะบอกทุกคนว่าผมไม่ได้เกลือตลอดนะครับผมหลังจากนอนกอดเกลือไปหนึ่งกระสอบสองกระสอบแล้วก็เราก็ยังมีที่พอจะล้างเกลือออกจากตัวได้บ้างนะครับได้ mythic มาหนึ่งต้นประมาณอ่าไม่ถึงเกือบเกือบร้อยอ่ะร้อย pvu นะแต่ไม่น่าจะขายนะครับเพราะอย่าลืมว่าเดี๋ยวกลางกลางเดือนเขาจะโคลนไปอีก ไอ ดี หนึ่งที่เป็น พี วี พี นะครับผมก็จะขอถือนอนกอดต้นไม้นี้ไว้นะครับอ่ะกลับมาที่ chain WAX ของเราตัวนี้ ผมก็จะทำการซื้อตัวนี้ไว้ตัวนี้จะเป็นยังไงผมก็ถามพี่ชายพี่ชายเอ้ยพี่ชายพี่ชายก็บอกว่าว่าไงพี่ใหญ่เอ่อพี่ชายวันนั้นน่ะเนี่ยผมจะซื้อแพ็คตัวนี้เราจะขายกันวันไหนพี่ชายพี่ชายก็บอกว่าเขาจะขายกันวันที่แปดครับผมเอ่อก็ส่งรายละเอียดมา <laughs> เห็นไหมถามปุ๊บตอบปั๊บถามอะไรตอบได้พี่ชายเรานะครับผมนี่ก็เกี่ยวกับรายละเอียดเขาก็บอกว่าคนที่เป็น whitelist มันดียังไงอันนี้เดี๋ยว Farmer World ขอข้ามเลยนะผมผมก็ไม่รู้มากเพียงแต่เนี่ย item มันเป็นอย่างนั้นแหละนะครับแต่ผมมาศึกษาเกี่ยวกับดรเหมเผื่อว่าพวกเรานี่กลับมาดูหรือมามานั่งเข้าตลาดของเขาว่ามันเป็นยังไงหรือมานั่งดูก็ได้นะครับอย่าลืมว่าการที่จะมาลงทุนแล้วก็ได้เราจะต้องเข้ามาศึกษาแล้วก็จ๋า
เรารูดหน้าเอง
ถึงไหนล่ะลูกมากวน <laughs> กำลังมันอ่ะนะครับก็บอกว่าตัวของ Farmer World เนี่ยเราเรามาดูกันเฉยๆก่อนก็ได้หรือใครที่มองแล้วว่าเอ้ยผมก็เคยเล่นเป็นหน้ารู้จักอยู่ก็กลับมาเชนนี้ก็อ่ะมาลองดูกันได้นะครับแต่สำหรับคนที่ตกรถตกเรือตกท่าตกม้าตกเหวไปก็รอข้ามไปมองช็อตตัวอื่นก็ได้นะซึ่งตัวนี้อธิบายผมขออธิบายตัวที่ผมศึกษาแล้วกันดรเหมที่ผมทำคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับดรเหมเนี่ยมีคลิปอะไรอยู่ที่ผมทำไว้อ่ะ ที่ผมทำรู้สึกว่าจะเป็น จะเป็นอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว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 เผื่อใครจะไปย้อนดูนะครับอ่ะสอนซื้อเหรียญนั่นแหละโอเคเนี่ยประมาณสามวันก่อน นะก็อธิบายถูกอธิบายผิดก็ขออภัยด้วยนะครับแต่ก็คือไอ้ที่ผมกำลังศึกษาอยู่นะครับทีนี้คุณไปศึกษาการซื้อการสมัครเหรียญตัวของ WAX มา WAX มานั่นแหละแล้วก็เข้ามาดูราคาผมขอดูก่อนนะเหม พิมพ์ว่าเหมแค่นี้ก็จะเจอแล้วนะครับเนี่ยด็อกดีอาร์เหม แล้วก็มันจะมีขายอยู่สองช่องตอนนี้เพราะของมันยังขายน้อยอยู่ มันจะมีขายคือ whitelist ตัวนี้แล้วก็ตัวของแพ็คพอเปิดแพ็คออกมาก็เจอเป็นพวกเมล็ด seed เหล่านี้นะครับอันนี้คือที่มีขายอยู่ตอนนี้เท่านั้นแค่นั้นเพราะอะไรเรากลับมาที่ตัวของดรเหมหมอเหมที่เราจะเข้ามาซื้อมาดูกันหน่อยสิเว็บเขาเป็นไงโอ้ยเยอะแยะ นี่ เว็บเดี๋ยวทิ้งไว้ใน description ข้างล่างนะลักษณะเนื้อเรื่องประมาณว่าในโลกอนาคตอันไกลโพ้นไม่นานนี้การทำสงครามของมนุษยชาติเป็นการ ทิ้งระเบิดพวกของชีวภาพทำให้มนุษย์โลกตายกันเยอะจนโลกของเราแทบจะอยู่ไม่ได้แต่มีด็อกเตอร์คนนี้ซึ่งนี่อัลเบิร์ตอันสตุย <laughs> อันเบิร์ดอะไรดีทรงผมคล้ายๆอันเบิร์ดอันซาอันซาไม่ตายคนนี้นะครับผมเขาแอบอยู่แล้วก็มาบอกว่าหยุดก่อนท่านผู้ชมทั้งหลายท่านรัฐบาลทุกท่าน ตอนนี้โลกของเราแทบจะอยู่ไม่ได้แล้วเราจะต้องย้ายไปโลกใหม่กันเถอะเราจงจับมืออยู่อย่าทำสงครามนี้อีกเลยรัฐบาลทุกรัฐบาลก็เห็นสมควรก็เซ็นอนุสัญญากันที่จะย้าย มนุษยชาติไปยังโลกอื่นแต่เราจะย้ายออกไปไม่ได้ถ้าเรายังไม่สำรวจจึงส่งมนุษย์สำรวจไปสำรวจดาวทั้งสิบดวงสิบดวงมีอะไรบ้างไม่รู้นะครับ การที่จะไปสำรวจเราจะต้องไปปลูกเมล็ดพืชต่างๆไปทำฟาร์มทำอะไรต่างๆเพื่อให้โลกหรือดาวนั้นมีมนุษย์ไปอาศัยอยู่ได้ไม่ใช่ไปแล้วก็ยังไม่มีอะไรอยู่ได้ก็ไปอดตายถูกไหมดังนั้นจะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเนื้อเรื่องก็จะประมาณนี้แต่รูปแบบเกมไม่รู้ใครรู้ส่งคลิปวิดีโอมาให้ผมด้วยมันมีแต่ teaser ที่เป็นอย่างนี้ teaser นี่ประมาณนี้ ไปดูกันเองส่งไปแล้วเมื่อกี้ <laughs> ไปดูกันเองนะก็มันมีอยู่ในคลิปเก่าแหละทำไว้แล้วนี่ teaser นิดหน่อยก็ประมาณนี้นะครับทีนี้ item item เขาบอกว่า เอ่อเขามาขออ่าน whitelist แป๊บหนึ่ง เว็บ whitelist เขาบอกว่านี่มาอ่านกันเองแล้วกันนะ <laughs> อ่ะเนี่ยอะไรเนี่ย สี่พัน แพ็คอ๋อเขาแบ่งขายนะครับเขามีทั้งหมด สี่พัน สามพัน สองพัน นะ เขาแบ่งขายออกเป็น หนึ่งทับสี่ สองทับสี่ สามทับสี่ สี่ทับสี่ นี่คือแพ็คของเขาที่จะแบ่งขายตามนั้น ซึ่งอย่าลืมว่ารอบแรกเขายังไม่ได้ขายเหล่านี้แต่จะเป็นแพ็คโปรโมชั่นที่เขาแจกฟรีไปให้เราดูยังไงอ่าอันนี้เหมือนว่าจะไม่มีแพ็คพวกของพวกนี้นะเพราะยังไม่มีขายเห็นไหมมันมีแค่ item ที่เป็น promo pack เอามาตั้งขายกันอยู่นะครับโอเคผมจับใจความได้ประมาณนั้นนะทุกคน ถ้าผิดพลาดอะไรก็อย่าว่ากันครับมาบอกกันได้นะครับบอกดีๆผมฟังนะครับผม <laughs> อ่ะทีนี้ก็ เนื้อเรื่องประมาณนั้นรูปแบบ gameplay ยังไม่รู้ whitelist ต่างๆมีข้อมูลให้อ่านก็ประมาณนี้นะครับให้ทุกคนไปศึกษากัน ทีนี้มาดูแพ็คของเขาว่าเป็นยังไง อธิบายเกี่ยวกับ whitelist ที่เขามีขายกันอยู่แล้วก็ราคาก็อยู่ประมาณนี้ซึ่งมันเป็นราคาเดียวที่ผมซื้ออยู่ประมาณ สามสี่ วันก่อนนี้ นะครับราคานี้เลยเนี่ยราคานี้คือเท่านี้นะถ้านี้คือแพงกว่าผมแล้วนะ ผมซื้ออยู่ประมาณแปดร้อย WAX แต่ WAX ตอนนั้นมันอยู่ประมาณเจ็ดบาท เจ็ดบาทหก เจ็ดบาทราวๆนี้แต่ตอนนี้มันขึ้นมานะครับมันขึ้นมาเป็นเกือบเกือบจะเกือบเท่าไหร่นะเกือบเก้าบาทแล้วนะเออดังนั้นก็ราคาใกล้เคียงกับผมอยู่นะครับอ่ะ ทีนี้อธิบายเกี่ยวกับดร.เหม whitelist อันนี้นะครับ มันก็ต้องเข้ามาหน้านี้เพื่อจะตรวจสอบแล้วก็ดูเช็คนะครับเมื่อกี้ผมดูตรงไหนแล้วไอ้แพ็คมันนะเนี่ยแพ็คมันดูตรงนี้กดเข้าไปมีปะมันน่าจะบอกทุกแพ็คนะอ่านี่ครับโอเคหน้านี้แหละกดเข้าไปมันก็จะมีส่วนรวมแบบนี้เขาบอกว่าตอนนี้ whitelist หมดแล้วมารอซื้อที่ไม่ได้คุณดูเขาซื้อกันเท่าไหร่สามสิบห้าคูณสามสิบสามเนาะ พันกว่าบาทแต่ตอนนี้เราซื้อกันที่เท่าไหร่ครับพี่น้องหนึ่งเก้าเจ็ดนะครับสามสิบสามคูณหนึ่งเก้าเจ็ด หกพัน กว่าบาทเห็นไหมนี่คือราคาที่เบื้องต้นเลยที่เรามันไปมูลไปเรียบร้อยแล้วนะ ดังนั้นถ้าใครที่มี whitelist ดียังไงอย่างที่บอกว่าตอนนี้ระบบใครเร็วใครได้ของตัวไอเนี่ย WAX เนี่ยมันยังไม่แก้ไขเรื่องการกันบอทได้สักเท่าไหร่นะครับดังนั้นทุกคนในนี้ chain นี้เขามีมือโปรในการที่จะเขียนบอททำบอทกันอยู่เยอะมากเพราะเกมทุกเกมเขาใช้บอทกันเยอะเยอะนะครับเขาใช้บอทในการเล่นเยอะตั้งแต่ตัวของ Alien World อะไรก็แล้วแต่มันจะใช้บอททั้งนั้นดังนั้นแน่นอนถ้าเขาจะซื้อของเหล่านี้เขาต้องใช้บอทเรามีบอทไหมพวกเรา บี เอส ซี ที่เรามากันเนี่ยมีบอทให้เล่นบ้างไหม <laughs> ไม่ค่อยมีนะยกเว้นคนที่อยู่ใน chain นี้เขาก็รู้อยู่แล้วเขาใช้บอทกันปกตินะครับดังนั้นเราหมดสิทธิ์หรือเราอาจจะต้องไปศึกษาเรื่องบอทมา แต่ถ้าไม่รู้วิธีก็ทำเหมือนผมก็ได้ผมก็จะทำการเข้าซื้อเป็น whitelist เพื่อที่จะได้ราคาพิเศษเพื่อที่จะได้ซื้อก่อนนะครับมันดียังไงคนที่เข้าเป็น whitelist เขาก็บอกว่านี่ มันจะมีสามแพ็คหนึ่ง สอง สาม นี่เขาเรียกว่าแพ็คของ Standard Pack แพ็คของ Medium Pack แล้วแพ็คของ Ultra Pack ราคามันก็ต่างกันคือสิบห้าบาทสามสิบบาทแล้วก็หกสิบบาททีนี้มันก็เป็นอย่างนี้นี่คือราคาเต็มแต่ถ้าคุณซื้อในราคาของ Stand เอ้ยแต่ถ้าคุณซื้อในราคาของ Whitelist Pack คุณจะได้ราคาจากสิบห้าเหรียญลดไปที่สามเหรียญก็เหลือสิบสองเหรียญแต่ถ้าคุณซื้อใน Medium Pack จากถ้าคุณซื้อในตัวของ Medium Pack จากราคาสามสิบเหรียญลดทันทีเหลือยี่สิบสี่เหรียญแต่ถ้าคุณซื้อใน Ultra Pack ในราคาหกสิบเหรียญจะลดทันทีเหลือสี่สิบแปดเหรียญเท่านั้นแต่ไม่คุณยังมีข้อดีของการสมัครเป็น whitelist ก็คือคุณจะสามารถซื้อก่อน เห็นไหมซึ่งเขาจะขายในแพ็คของ มี whitelist นะครับ whitelist จะได้ซื้อก่อนในวันที่แปดนี้นี่ก็จะซื้อในวันที่แปดนี้ตามนี้ที่พี่ชายแจ้งไว้พี่ชายก็เอาข้อมูลมาจากในเว็บของเขาส่วนใหญ่ข้อมูลที่เขาแจ้งก็จะเป็นใน Discord นะจะต่างจากตัวของ บี เอส ซี ที่จะแจ้งในตัวของ Twitter ซะส่วนใหญ่นะครับ อ่านี่นี่นะครับทีนี้ เขาบอกนะ promo pack เนี่ยเรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้านะครับส่วน whitelist เนี่ยจะวันที่แปดแล้วก็ Public จะวันที่สิบหกแน่นอน Public จะขายอ่านี่จะได้คนที่ได้ซื้อจะน้อยกว่านะตามที่บอกเมื่อกี้นี่วันที่สิบหกนี้รอบ Public ถ้าไม่มี whitelist ก็จะได้ item ที่น้อยกว่าเห็นไหมครับนี่ นี่อันนี้ promo ใช่ไหมพูดดูผิดนี่ห้าร้อยจากเจ็ดร้อยรอบ whitelist ได้เจ็ดร้อยห้าสิบแต่ Public ได้ห้าร้อยรอบ whitelist ได้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แต่ Public ได้เจ็ดร้อยห้าสิบใน Medium Pack ดูจากล่างขึ้นบนเฉย whitelist หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบแต่ Public ได้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบแพ็คนะครับเห็นไหม อันนี้คือข้อเสียของการที่ไม่เป็น whitelist ดังนั้นก็ถ้าเห็นข้อดีก็มาจัดแซะทุกคน แล้วอย่าลืมว่ามันไม่ได้ขายรอบเดียว ดังนั้นคุณนอนกอด whitelist นี้ได้เลยนะ นี่ความคิดของผมนะ อย่าทำตามกรุณาใช้ความรู้และความเข้าใจของคุณก่อนที่จะลงทุนทุกครั้งนะครับ ย้ำก่อนว่าย้ำอีกทีแล้วกันไม่ใช่ย้ำก่อน คลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำการลงทุน แค่ทำให้ดูแล้วก็ทำให้เห็นว่ามันเป็นยังไงนะครับ ถ้าเป็นพี่บาสบอกว่าเพื่อนเดี๋ยวพอดีเพื่อนโทรมาเพื่อนโทรมาเฮ้ยเพื่อนตอนเนี้ยมันจะเป็นอย่างนี้อ่านี่พี่บาส <laughs> พี่บาสคุยกับเพื่อนทิปตลอดนะครับ อันนี้ก็ต้องมาอ้างอิงจากตัวของนี้นะ เห็นไหมในไตรมาสที่สี่เขาจะขายถึงสองแพ็คแล้วปีหน้านะครับไตรมาสที่หนึ่งขายแพ็คที่สุดท้ายนะดังนั้นเกมนี้ยังมีซื้อของขายของยาวๆเลยนะครับผมโอเค ประมาณนี้อย่างอื่นให้ศึกษาเองนะครับเกมน่าเล่นเกมไม่น่าเล่นยังไง เกมเกลือขนาดไหนก็ผมเกลือมาทุกชิ้นนะครับที่ซื้อมาทดลองความเกลือของคุณโดยการไปซื้อแพ็คมาเปิดเล่นก็ได้แล้วแต่นะครับแล้วก็มากดติดตามใน Discord ที่เป็นดรเห็นนี้เขาก็จะมีกิจกรรมให้เล่นวันก่อนเราเขาบอกว่าให้เราเล่นอีเวนต์หนึ่งโดยให้เราส่งรูปที่เราเป็นไอเทมของ common ส่งลงไปแล้วเขาทำพอส่งปุ๊บเขาก็มีอีเวนต์สองอีเวนต์สองให้เป็น Legendary อะไรพวกไอเทมสีสีอย่างเนี้ยส่งไปไอเทมที่สามก็ Mythic กับรูปของ whitelist แล้วก็ส่งไปจนไอเนี้ยไอไว mythic ไอเทมที่สูงสูงมันน้อยเขาก็บอกว่าอ่ะส่ง whitelist อย่างเดียวก็ได้ก็ทุกคนก็ได้ whitelist ส่งมามันก็เป็นอย่างนี้เขาก็เฉลยแล้วก็จับฉลากด้วยการทำนี้น่ารักดีนะดูการจับฉลากของเขานี่เป็นกงล้อพิเศษ ถ้าใครเห็นเป็นดอกบัวแสดงคุณตาลายนะนี่เป็นกงจักรเอ้ยอ่านี่ฮะก็จะเป็นอย่างนี้คุณ P I K B สองจุดอันนี้ก็คือไม่ใช่ชื่อหรอกนะนี่คือเป็นเลขกระเป๋าเหรียญที่เรา ส่งไปนะครับเขาก็เช็ค นี่ก็เหมือนกันนะครับนี่เห็นไหมเขาจะจับฉลากแบบนี้ ก็เมื่อผู้เล่นน้อยลงมันก็จะวงมันจะไม่ถี่มากนี่เห็นไหมครับ ตึงนี่เห็นไหมฮะเห็นไหมนี่ แต่เนี่ยจริงๆพี่วิทย์เราจะได้นะเพราะพี่วิทย์เช็คแล้วมีแค่สองคนที่จะได้นะ เพราะคนที่มีไอเทมมีพี่วิทย์กับอีกคนนึงแต่กลายเป็นว่าเขาบอกเอา whitelist ก็ได้เหมือนกันอ่ะส่งมาก็กลายเป็นเยอะหน่อย ก็พี่วิทย์เลยอด <laughs> นะครับอันนี้ก็เป็นเกมที่เขาเล่นกันส่วนใหญ่ก็เล่นในนี้นะครับ ร่วมกิจกรรมสนุกสนานกันนะครับผมโอเคนี่ก็คือ chain WAX ที่เป็นจักรวาลคู่ขนานของ BSC ที่แอบเล่นกันอยู่ที่ไม่มีใครรู้ที่แอบรวยกันหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือแอบแอบถือดอยกันบ้างก็มี อย่าลืมการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับผมทุกคนตามนี้ลองมาศึกษาดูนะอันนี้แค่ศึกษาดูก่อนมาเดินดูตลาดเข้ามายังอีกห้างหนึ่งก็ได้ตอนนี้คุณช็อปห้างของ BSC กันหนำใจแล้วลองมาดูอีกห้างหนึ่งมันมีอะไรขายบ้างนะก็โอเคตามนี้นะทุกคน แบบเนี้ยแค่นี้ก่อนนะถ้าชอบคลิปนี้หรือจะติดตาม chain WAX ก็กดติดตาม TonnamGG ช่องนี้ไว้ได้นะเดี๋ยวจะมีกิจกรรมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีกิจกรรมหรือมีข่าวสารต่างๆก็มาแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามตลอดมานะ ยังไงรักษาสุขภาพด้วยตอนนี้นะครับผม รักษาสุขภาพเงินสุขภาพตังค์ด้วยนะ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย